เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมตัวละครนะครับที่น่าแลกนะครับหรือเปล่านะครับผม <laughs> ในเดือนสิงหาคมนี้นี่เองนะครับผมมันได้มีการอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยอยู่ตอนนี้จริงๆถามว่า คือเป็นเดือนที่ผมมองว่ามัน มันไม่ค่อยมีตัวอันนี้สำหรับผมเองนะผมมองว่ามันไม่ค่อยมีตัวที่แบบว่ามันต้องแลกเลยเว้ยคือแบบจริงๆนะอันนี้คือเป็นเดือนที่ผมคิดว่าไม่ค่อยมีตัวที่น่าแลกมากๆเลยนะครับมาดูตัวที่ผมคิดว่า เออ <laughs> คือจริงๆเนี่ยคือแบบมันตัวที่แบบอ่าอย่างตัวที่ผมคิดว่าคนทุกคนนะครับคนคิดว่าทุกคนเนี่ยอาจจะอยากจะแลกนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่เนาะที่เห็นว่ามันอาจจะดูแบบเฮ้ยมันผ่านบอสได้เยอะจังนะครับนั่นก็คือทางด้านของชูก้านะครับผม ตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครที่มีความสามารถที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับผมเออเพราะว่ามันสามารถที่จะ บูสต์ทุกตัวละครใช่ไหมผมไม่เคยใช้นะถ้าผมแปลผิดผมขอโทษนะผมไม่เคยใช้จริงๆนะสำหรับชูก้านะครับเพราะว่ามันจะ บูสต์ตัวละครอ่ะอ่าทุกตัวนะฮะ Attack สาม เอช พี หนึ่งจุดสอง นะครับผมแล้วจะ boost Attack สี่จุดห้า นะครับสำหรับตัวละครที่มีคอต่ำกว่า สี่สิบ นะครับแล้วก็ลูกแก้วสีฟ้าและแก้วลูกแก้วสีม่วงนะครับจะเป็นลูกแก้วตรงสีนั่นเองนะครับก็ ถามว่ามันมันเก่งไหมจริงๆที่เราที่คนส่วนมากเล่นชูก้ากันนะครับเพราะว่าหวังผลคือในตัวของท่าไม้ตายนะครับเพราะว่าท่าไม้ตายของเธอค่อนข้างที่จะดีนะโดยการที่จะเสกตัวละครในทีมเรานะครับเป็นตุ๊กตานะครับแล้วก็จะตีแบบไม่สนใจเกาะหรือไม่สนใจอะไรเลยนะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้แบบว่าผู้เล่นใหม่อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเล่นง่ายอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมมองว่ามันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับผมเนาะก็อาจจะไปดูคลิปแบบว่าพวกฝรั่งมาหรืออะไรเงี้ยที่เขาบอกว่าใช้ชูก้าผ่าอะไรเงี้ยจริงๆผมไม่แนะนำให้แลกเลยนะผมแนะนำว่าให้ไปรอแบบ อ่าอย่างพวกชอปเปอร์สายไหมอะไรอย่างงี้ที่เราชี้อะไรอย่างงี้รออะไรอย่างงี้ยังจะดูดีกว่าอีกนะสำหรับผมเองนะแต่สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับของชูก้าอยู่แล้วอันนี้ก็แลกไปเถอะเพราะเราเป็นแฟนคลับไงเกมนี้ผมให้เน้นไปที่เราชอบตัวเราแลกตัวนั้นนะครับผมแล้วมาดู อีกตัวหนึ่งที่เป็นอ่าถามว่าคาตาคุริดีไหมคาตาคุรินี้ก็ ถามว่าดีไหมก็ก็ดีนะผมแต่ ผมใช้น้อยมากเลยว่าใช้เพียงบางด่านเองนะครับก็ความสามารถก็โดยรวมก็จะเน้นไปทาง สีม่วงพัฒนาไม่ผิดตัวนี้มันคือมันมีตัวอ่าสีม่วงจริงด้วยฮะ ก็คือถ้ายิ่งเลือดน้อยจะยิ่งถึกขึ้นปะอ่าจริงนะถ้ายิ่งเลือดน้อยน่าจะยิ่งถึกขึ้นนะครับคาตาคุริตัวนี้นะครับถ้าไม่ตายก็เหมือนจะจะต้องแบบว่า delay อะ delay ศัตรูได้นะครับเพราะว่า super type ของคาตาคุริตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะจะทำให้สามารถที่จะ delay ทะลุ barrier นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เยอะนะครับคือตัวละครในเดือนนี้มีตัวแบบที่ผมใช้จริงๆจังเลยนะตัวเดียวเลยนะครับ <laughs> จินเบครับผม เป็นตัวที่ผมแนะนำสุดแล้วล่ะครับสำหรับตัวละครจินเบตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครมีหัวกะโหลกสีม่วงนะครับแนะนำให้เอาให้จินเบกินเลยนะครับแล้วจินเบ จะโคตรดีเลยนะครับ ความสามารถของจินเบนะครับ เมื่อทำการนะครับผมเป็นหกดาวบวกแล้วนะครับทางด้านของจินเบนะครับ นี่จะเป็นรูปนี้เลยเห็นไหม อ่าคือเก่งไม่เก่งเดี๋ยวผมอัพเต็มทุกอย่างเลยว่าคือจินเบจะมีความสามารถที่จะทำลายเกาะของศัตรูนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับผมเนาะ ผมมองว่าดีนะครับ ความสามารถในการทำลายเกาะรวมถึงอ่าโจมตีศัตรูทุกตัวด้วยนะครับ แค่ทำลายเกาะมันก็โอเคแล้วนะสำหรับผมอะคือตัวละคร หกดาวอะมันไม่ค่อยจะมี skill ที่แบบว่าทำลายเกาะแบบนี้ง่ายๆนะเออแล้วจินเบก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่มี skill นี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ เออผมหยิบมาใช้อยู่เหมือนกันนะบางบางรอบอะอันนี้พูดตรงๆนะคือจากที่มันมีให้แลกในตอนเนี้ย <laughs> เป็นตัวละครที่ผมแบบว่าหยิบมาใช้สุดแล้ว อ่าและอีกตัวหนึ่งสมมติถ้าเกิดใครเป็นสาย พี วี พี ใช่ไหม อ่าทางล่างของบุลเลตตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับสาย พี วี พี นะครับ แต่ตอนนี้ทีมทีม พี วี พี ผมไม่ได้ใช้ทางล่างของบูลเลตแล้วแต่ก่อนนะผมใช้นะครับ เอามาเป็นในตัวของฝ่ายตั้งรับอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วผมมีอีกทีมหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมา รีวิวทีม พี วี พี ของผมเองก็ได้นะ แต่เดี๋ยวอาจจะขอลองให้มันสักแน่ใจหน่อยนะ เพราะว่า อ่าสามารถที่จะโค่นทีม meta ได้หรือเปล่า แต่เท่าที่ลองมาก็โค่นทีม meta ได้รอบรอบสองรอบแล้วละแต่ขอลองมากกว่านี้หน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันแค่ฟลุกหรือเปล่านะครับ เออ ก็หลักๆนะครับ ก็มี ที่แบบเชียร์ให้แลกนะ ก็มีจินเบตัวเดียวนะครับ ที่แบบว่าถ้าเราเหลือจริงนะเชียร์ก็จินเบก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นแฟนคลับซูก้าก็เอาไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี ถ้าไม่ตายก็ดีแต่มัน ผมมองว่ามัน คือก็เก็บไว้ดีกว่า <laughs> จริงๆนะ เก็บไว้ดีกว่าว่ะเก็บไว้ดูพวกพวกชอปเปอร์พวกอะไรเงี้ยยังมีประโยชน์มากกว่าอีกนะครับ พวกรออะไรเงี้ยเนาะก็เอาเป็นว่ามันก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะก็เหรียญ อ่ามันเป็นของเพื่อนนะเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจเอาเองดูอีกทีแล้วกันนะ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดเนาะไปตัดสินใจดูดีว่าจะแลกตัวอะไรนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม